ตอนนี้ในช่างเรานะครับ เริ่มทำการนะครับ ก่อแล้วนะครับผสมปูนก่อแล้วนะครับ เอาครึ่งครึ่งถุงก่อนนะครับตอนนี้ แม่บ้านแม่บ้าน ตั้งเอ็นให้แล้วนะครับเจาะรูแล้วนะครับ เจาะรูที่จะ ใส่เหล็กสองหุ่นนะครับ แถวแรกยัง ก้อนแรกยัง บล็อกนะอิฐบล็อก ก็ละ กะว่าขึ้นนี่นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าก้อนนะครับจะใส่หน้าต่างนะครับ เออ
ยากันยุงไปไหนอะ
ยากันยุงอยู่ในกระเป๋าแม่นะ
อืม
บ่เห็นบ่เห็นบ่เห็น
บ้านสวน ก็เตรียมใส่หน้าตรงวงกบหน้าต่าง
ไฟแช็กนะแม่ ไฟแช็ก
เช็ควางที่เดิมวางที่เดิม
ก็มาเอาไปวาง
โอเคครับ ทำไมเราเตรียมหัวโคมแล้วนะครับ
นี่บริ
ก็เป็นกลางคืนครับ แสงสว่างรถไฟจะได้ไม่ร้อนนะครับ บรรยากาศนะครับ บ้านสวนยามค่ำคืน บ้านลำภูพานนะต้นผาตั้งอำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย ตอนนี้เราขึ้นแถวสองแล้วนะครับ แถวสองแล้ว หนึ่งสองสามเป้าหมายห้าแถวนะครับ นะครับนี่คือแถวสุดแถวที่ห้านะครับ แถวสุดท้ายนะครับของ ที่ได้ตั้งวงกบนะครับ เอ้ยตั้งหน้าต่างหน้าต่างครับ หน้าบ้านช่างก็ ตอนนี้กำลังพิถีพิถันนะครับ ตอนนี้ก็ถ่ายระดับไว้ที่หนึ่งเมตรตัวนี้นะครับ ตอนนี้รูตัวนี้เราก็ใส่ตะปูนะครับใส่ไปแล้วนะตะปูสาม หรือใส่เหล็กสองหุ่นก็ได้นะครับ พอดีว่า เหล็กสองหุ่นเอาไว้ใช้อย่างอื่นนะครับ แถวสุดท้ายก็หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ ห้าก้อนเม็ดหน่อยๆ เม็ดกว่าๆนะครับจากพื้น เลยเอว ห้าก้อนกำลังสวย ถ้าสี่ก้อนเตี้ยไป สุดท้ายนะครับ ก็จะตั้งระดับสองฝั่งนะครับฝั่งนู้น ฝั่งนี้เสาปูนนะครับ ฝั่งนี้เสาไม้นะครับไม้กับ ปูนรวมกันผสมกัน นะอันนี้ก็ตาม ไม้เบี้ยวก็เบี้ยวแต่กำแพงตรงนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ตะปูสามตอกที่ไม้ ตัวนี้เป็นไม้ประดู่เนาะ เสาไม้ประดู่ ตัวนี้ เอ้ตัวนี้ตอกตอกตะปูไปแล้วเนาะ ตอกตะปูไปแล้วเดี๋ยวติดตะปูสามอีกทีนะครับ ใส่ปูนก่อนเดี๋ยวค่อยจะมาก็เตรียมตอก ตะปูสามใส่ไม้อีกทีนะครับ เพื่อให้เป็นที่ให้ ปูนเกาะนะครับ ปูสามกับปูสี่ก็ได้นะปูสามก็ง่ายดีนะครับ สี่ก็ใหญ่ไปอีก ก็ยิ่งใหญ่ก็ยิ่งดีนะครับ นะครับเนื่องจากตอนนี้ไม้มันงอมันมันงอนะมันงอมันโค้งก็โค้ง ไม้ก็โค้งไปแต่ว่ากำแพง อิฐบล็อกเราต้องตรงนะครับ ตัวฐานล่างนี่ตรงเหลี่ยมนะครับแต่ว่าบนนี่ไม้มันโค้ง ก็ต้องตามไม้นะครับ ก็ตีตะปูเอาตามกำแพงเอาตามกำแพงเรา ตัวนี้ก็เสริมปูนเอานะครับ แล้วก็เดี๋ยว เล็งเชือกอีกทีนะครับ
โอ้ตาย
โอเค เล็งไกล อาจจะมืดหน่อยนะกลางคืนนะครับกลางคืน รอแถวสุดท้ายนะครับ ก็เน้นใช้เป็นไฟโซลาร์เซลล์นะโซลาร์เซลล์ ไม่มีไฟฟ้าบ้านนะครับก็ใช้ตะปูสามนะเล็ง เล็งเชือกนะ ทั้งสองฝั่งนะครับขวาซ้ายซ้ายขวา ลำดับก้อนสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ก็ก่อสลับวางนะครับ กันให้ปูนแข็งแรงเวลา ปูนแตก ปูนร้าวก็จะมา เป็นรับน้ำหนักนะครับ
เอ้ยปากกาเว้ยมันสิได้เมื่อ
ระดับเราช่างเราก็ใส่ปูนนะครับ เตรียมใส่ปูนก่อ เตรียมปาด ตรงรอยต่อนะครับ ยกขึ้นครับใช้พละกำลัง ประกบครับ เคาะหน่อย ปาดปูนนะครับ เสียงปาดก็ต้องเสริมเอานะครับ ตัวนี้เน้นห่างหน่อย จะได้ใส่ปูนง่ายนะครับ โอเคครับ รอตอนจบนะครับ
โทรถามป้าดูเรามียาแก้ไออันอีนอินอันบักน้อยๆเห็นบ่
นะครับตอนนี้ช่างเราก็มาก้อนสุดท้ายนะครับ สุดท้ายท้ายสุดแล้ว แถวที่ห้าก้อนสุดท้ายนะครับ ยกขึ้นแล้วนะครับ เพิ่มปูนซ้ายขวาก็ลงล็อกพอดีนะครับ ต่อปูนนะครับ โอเค เติมปูนนิดหน่อยนะครับ โอเค เป้าหมายก็คือจะใส่วงกบนะครับไอ้หน้าต่างโทษที ใส่หน้าต่าง ใส่สูงหน่อยห้าก้อนสี่ก้อนมันเตี้ยไป ตอนแรกจะเททับหลังไม่พอแล้วมั้ง ให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวต้องหาไม้มาเสริมใส่ วงกบ เมตรหนึ่งเซนนะครับวงกบ เหลือเมตรสองเมตรสามเซน เทก็ได้อย่าเทบางๆ เพราะมันสี่เมตรนะครับตัวนี้ สี่เมตรหน่อยๆด้วยสี่เมตรสามสิบ เราต้องเทบางๆนะฮะเทเสาให้เท เททับหลังบางๆ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะ ตัว หน้าต่างก็จะเป็นตัวนี้หน้าต่างอลูมิเนียมนะครับ บานหนึ่งเมตร เดี๋ยวพามาดูบานกันนะครับ เหมือนที่หนึ่งครับกลางคืนนะครับเดี๋ยว กลางวันก็ทำงานอย่างอื่นนะครับ เนี่ยตัวนี้จะมีมุ้งด้วยนะครับ จะเป็นบานตัวนี้นะครับ หน้าต่าง มี Windows เอเอมี เอ พี Windows เนาะ มีมุ้งลวดในตัวนะตัวนี้ หนึ่งเมตรตีไว้เมตรหนึ่งเซนเนาะ มาเผื่อ สูงนะครับกว้าง เท่ากันนะหนึ่งเมตร บานหนึ่งเมตร ดูบานเต็มนะกลางคืนนะครับ กลางคืนก็อากาศเย็นนะช่วงนี้ ก็มาโป๊ปงโป๊ปูนนิดนึงเก็บงานนะครับ จะได้ปูนเต็มๆนะจะได้ดูสวยงามเวลาฉาบก็จะได้ง่ายนะครับ หรือไม่ฉาบก็ดูสวยงามนะครับ เป็นอะคูสติกนะครับ โอเคนะครับ โอเคครับช่างแมวก็พาชมนะครับบรรยากาศ ก่อกำแพงบ้านสวนกลางคืนนะครับที่บ้านลำภูพานนะตำบลผาตั้งอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะครับสวัสดีครับ นี่ให้แม่บ้านก่อนะครับ รวมโดยช่วยกันนะเดี๋ยวค่อยสลับกันก่อนะครับ วันนี้ให้แม่บ้านเป็นฮีโร่ก่อนนะครับ นะอันนี้มาดูกลางวันนะนี่ช่างนะครับ นะอันนี้ก็แห้งแล้วนะปูน นะ อันนี้ก็นี่ช่างมาก่อนะครับ ปรับระดับอยู่นะสูงไม่เท่ากันเท่าไหร่ ระดับวันนี้ โอเคเริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับบางส่วนแล้วค่อยกอดทางโน้น เอาของปูนก่อนนะปูนจะง่ายเสาปูนมันจะตรง เสาไม้นี่ต้องพลิกแพลงหน่อย ต้องใช้ฝีมือหน่อยเอาปูนเป็นหลักเลย เสาปูนเป็นหลัก สีลายไอ้หลังคาก็รองบอยู่นะครับ กรีดยางหางบอยู่